ค่ะ หัวข้อที่ 14 การพิมพ์แบบภงด.1 นะคะ เราจะมาที่เมนู SEARCH MENU นะคะ พิมพ์ P T A X 1 M นะคะ แล้วก็กด Search จะขึ้นหน้าจอใบต่อภงด.1 ประจำเดือนนะคะ เลือกตรงวันที่นะคะ จะเป็นเปลี่ยนเป็น 02/2558 ใส่วันที่จ่ายเงินเดือน จะเป็น 28/02/2558 นะคะ แล้วก็กดตรงปุ่มโอเค แล้วก็กดปริ้นนะคะ กดปุ่มโอเคอีกครั้งนะคะ จะขึ้นใบแนบภงด.1 ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2558 ตามนี้นะคะ ก็คือลำดับที่ 1 จะเป็นนางสาวสุขใจเก่งมาก จำนวนเงินที่จ่ายก็คือ 50,000 บาท ภาษีที่นำส่งนะคะ 2,929.25 ลำดับที่ 2 นายดีจริงไม่ดีจริงแน่นอน จำนวนเงินที่จ่ายก็คือ 15,000 บาท จำนวนภาษีที่ส่งนำส่งนะคะ 337.50 ลำดับที่ 3 นางสาวงามจริงดีพร้อม จำนวนเงินที่จ่าย 15,000 บาท จำนวนเงินภาษีที่หักและนำส่งนะคะ 337.50 จะรวมภาษีที่นำส่งนะคะ 3,604.25 บาทนะคะ แล้วก็กดปุ่ม F10 นะคะ ก็จะขึ้นมาหน้าจออย่างนี้ กดตรงปุ่ม Cancel ออกได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ